พามาเบิงรถตูยุตานะครับตูยุตา้เาเสียเพิ่นพิงซื้อมาเนาะราคาราคา2องแสน,นมืนบาทนะครับผอ,อมอกเนาะอันนี้มามามากับรถเลยนะครับ พร้อมคอกแล้วก็เป็นสแตนเลสตัวทางล่างนี่เป็นสแตนเลสนะครับวบ้บรรทุกยางก็ได้เนะาะอ,อ,อันนี้ก็คือเพื่อบรรทุกโดยเฉพาะนะครับเบิ้งแล้วนคือบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับให้เดี๋ยวให้เบิง้งโดยรอบก่อนเนาะเดี๋ยวเบิง้งโดยรอบสีนี่นานสีเฮ็ดมาใหม่นะครับ ซีนะซีเฮ็ดมาหมาก่กะสวยดีแบบบางๆเลยหรอกล้งงา,มา,มาลงนี่เป็นกระทะนะครับหล้างนี่เป็นกระทะ <c oughs> เสริมแหนบนะชิบว่ามันสองตันกว่าเลยหรอกบรรทุกไงนะครับบรรทุกนะ่ะสองตันทั้งนานี่เป็นรอมแม็กนะครับเป็นรอมแม็กอ่รถนี่ปีหาซีนะครับ รถปีหาซีเนาะเป็นมืออาจจะเป็นมือที่สามแล้วนะครับอาจจะเป็นมือที่สามแล้วเดี๋ยวให้เบิ้งข้างในแล้วกันนะครับเิ่นสื่อมาสองแสนหนึ่งมืนบาทนะครับได้เบิง้งเข็มใหไม่เนาะเข็มใหม่ ตอนนี้ประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่นเรู้ว่าไม่แท้บ่เนาะแต่แอร์นี่ก็เย็นช้ำแล้ครับแอร์นี่แอร์นี่เย็นช้ำเบิ้งห้องโดยสารข้างในการอาชีเดิมๆอยู่ครับห้องโดยสารนี่ก็โอเคอยู่เบิ้งข้างหลังเนาะเบิ้งข้างหลังก็สภาพก็ยังโอเคนะครับมีแม่แรงนะก็ มีเมลแรงเดี๋ยวเบิงึงเม็ดอักครับว่ายังชัดเจนบอเนาะก็โอเคได้ครับก็ยังชัดอยู่เนาะโอเคนะเอ่อแต่ว่าเป็นระบบธรรมดาคนะรับวันเป็นวันเ,เป็นไฟฟ้าเนาะระบบมือหมุนเนาะเดี๋ยวไปเบิึงห้องเครื่องเนาะเดี๋ยวไปเบิึงห้องเครื่องก่อน วันราคานี่มันโอเคบโเนาะแต่เบิ้งข้างนอกแหละก็ถือว่าได้การอยู่ครับคือข้างนอกนี่ก็ถือว่าได้การอยู่่ำลังตุบเครื่องเนาะรถปีหาสีนะครับตัวยุทธะปีห้าสนะี่ ก็ถือว่าเดกการนะครับสบภาพข้างในกน็ยังบ่าท่านเป็นสนิมเนาะเครื่องก็ยังองนันอยู่ถือว่าแห้งอยู่ครับแต่บาสิมีห้อยน้ำมันบนนี่นิดนึงบอลูกว่าสิมีผลยังบอนนะ ตองล่องคับเบิงนะครับตงองคับเบิงเบิ้งทั้งหนานะครับเบิ้งทั้งหนา้าโอเคเดี๋ยวให้ฟังเสียง ฟังเสียงเบิ้งน้าครับมาเครื่องนิ่มว่เดี๋ยวฟังเสียงเนาะโอเคทีเดียวครับ ทางล่องครับเบิ่งว่าสวกเทียมอย่างนี้มีปัญหาบ่เ๋ยฟังบนทางนอกอันนี้พิ่งก็มาเมื่อคืนนี่นะครับ right. สดๆเลยสองแสนหนึ่งมืนบาทติดแท่งบ่พีนองเรียกว่าพ่อเอาอยุดแต่ว่าทางนอกนี่่าจสิปปีเฮ็ดสีไม้มาบางๆนะครับสีไม้มาบางๆเนาะ พามาบรรทุกแก้มั่นนะครับพามาบรรทุกแก้มั่นแก้มั่นแกยางเพราะว่าไอตัวคอกนี้มันเป็นสตแตนเลสอ่ะนะแกยางได้สบายเลยครับแต่ว่าตัวคาซี่นี้น่าสิไปเสริมมากนะคาร์ซี่นี่คือราซี่สิติดเพิ่มมากเลยนี่คือตัวคาซี่เพราะว่ามัน ไปเพิมมาานะครับเื่อบรรทุกนะครับ,บ,รรบโอเคเสียงไหนนะสิไปแต่งจักน้อยอยู่พอเสียงมันดังๆแต่ว่าสเตนเลสเด็กอะห้าก็บอกต้องไปเฮ็ดมาใหม่เนาะเพราะว่ามันมากพอมแล้วไปเฮ็ดมากเกือบมือนื่แอันล่ะ,ะข้างบนเนาะ โอเคขอจบรีวิวไว้แค่นี้เนาะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้นดยเด้เยครับขอบคุณครับ